เรามาล้วงความลับความอร่อยของสวนรุ่งโรจน์โดยป้าเอกกันดูนะคะว่าที่นี่ที่ลูกค้าเขาติดใจมีอะไรบ้างสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่ชื่ออะไรคะ
อ๋อ ชื่อป้าเอ๋ค่ะ
ครัวสวนรุ่งโรจน์นี่คือมีที่มาที่ไปยังไงอะคะ
จริงๆมันเป็นชื่อของป๊าป๊าค่ะ
อ๋อเป็นของคุณป๊าป๊าใช่ไหมคะชื่อ
ใช่ ป๊าป๊า ที่มาทำเกษตร
ค่ะ
ผันตัวมาทำเกษตรเมื่อปี 63
อ๋อ แล้วคิดยังไงถึงมาทำร้านอาหารในสวนนะคะ
จริงๆเริ่มเดิมทีไม่ได้คิดจะทำร้านอาหารก็คือทำเกษตร มันมีช่วงเวลาว่างทำเกษตรเนี่ยมันต้องรอผลผลิต แต่ด้วยประสบการณ์ที่ตัวเองเนี่ยเคยทำร้านอาหารมาก่อน ก็เลยลองทำอาหารดู
ปกติคุณพี่ทำอาหารมากี่ปีแล้วอะ
จากประสบการณ์ก็ 20 กว่าปีแล้วนะ ก็เลยหันมาลองทำตรงนี้ดูแก้เหงา
พอจะบอกเคล็ดลับของความอร่อยได้ไหมคะว่าพี่เอ๋มีเคล็ดลับอะไรที่ดึงดูดลูกค้า
ที่นี่เนี่ยทำอาหารโดยเราไม่ได้ใส่ชูรส
อ๋อค่ะ
แล้วเราปรุงอาหารเราก็มีเครื่องปรุง เรามี
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ของโรงงานที่บ้านเราเอง คือเป็นพวกตัวนี้เป็นน้ำปลาเป็นน้ำมันหอยซอสอะไรหลายๆอย่าง
อ๋อ ค่ะ
เราไม่ได้ใส่ชูรส
ค่ะ
เราเหมือนทำให้ครอบครัวในครอบครัวทาน เพราะฉะนั้นลูกค้าที่มาทานที่เนี่ยก็จะเป็นลูกค้าที่เริ่มแรกเลยก็จะเป็นคนรู้จักคนสนิทที่รู้ว่าเราทำร้านอาหารเขาจะรู้จักอาหารของเรา
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่อยๆทำไป
ค่ะ
ก็ลูกค้าถ้าจะเข้ามาก็คือต้องจองก่อนล่วงหน้า เราจะทำเป็นโต๊ะจอง
ค่ะขอบคุณมากนะคะพี่เอ๋สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ